ดูอะไร ให้เห็น เป็นสมมุติ ก็สิ้นสุด หยุดคิด จิตปล่อยวาง แม้เรือนร่างหญิงชาย กายผีสาง สิ่งต่างๆวางใจได้ ไม่ทุกข์เอ่ย เพ็ญ12ประคองมือ ถือกระทง แล้วปล่อยลง คงคา ว่าอธิษฐาน ที่ลูกใช้กินอาบ ขอกราบกราน ขอให้ฉัน นั้นสุขี มีชัยเอ่ย หลวงปู่หา ว่าไว้ ได้ถูกมาก หมาพญานาค ก็เหมือนกัน นั้นอย่าไหว้ กล่าวทำข้างทางถูกลูกหลานไทย ไหว้ทำไม ให้มัน ขันคนเขา กากบาท คาดไว้ ในฝ่ามือ เพราะนั่นคือ มือทุกขะ สมุทัย และนิโรธโปรดทราบ ดับที่ใจ จึงทำให้ ได้มัคคา มาดับเอ่ย เมื่อมีธรรมนำทางอย่างถูกต้อง คอยสอดส่องป้องผ่านวิกฤต มีสติตริตรึกฝึกเป็นนิจ พาชีวิตพิชิตทุกข์ยุคโซเชียล พอระพระ ละวาง ทางไม่โลภ ไม่ถือโทษโกรธใคร ให้ใจทุกข์ ถือเมตตาปราณีมีแต่สุข บ่เจ็บจุก อุกอั่งขังจิตใจ บุคโล โชเฉียนเปลี่ยนหลักสูตร ใช้คำพูดปูดเบี้ยวเที่ยวเล่นลิ้น และปริ้นปล้อน อ้อนเหยื่อเพื่อหวังกิน ล่วงเกินศีลกินไฟ ได้ทุกเอ่ย พูดอวดดีมิมี ดีจะอวด มักจะชวดอวดเขาเก่าผิดที่ ผีไม่เจอเพ้อฝันกันตะบี้ เพราะตนนี้มีที่หลอกลอกคราบเอ่ย อย่าเพิ่งเชื่อเมื่อเห็นเลนแก้วตา เอาปัญญามาคิดพิจารณา หาเหตุผลจนรู้แจ้งแหล่งที่มา ความลับหนา หามีไม่ในโลกเอ่ย ความซื่อสัตย์มัดไว้ในหัวใจ ทำเรื่อยไป ใช้กฎบทตนเอง และยอมรับปรับปรุง มุ่งแก้เซ็ง นุ่งกางเกงเล็งตัวใหม่ ไว้หลอกตา คิดพูดดีมีธรรม กรรมเป็นทุน หมุนอุดหนุนจุนเจือเมื่อตกอับ ถึงลำบากยากจนคนยอมรับ ท่านสมกับรับพระธรรมคำศาสดา ลูกเทวดามาเกิดเปิดขุมทรัพย์ คอยแต่รับจับจ่ายขายป่นปี้ มีข้าวของทองเพชรเสร็จใช้หนี้ ผู้คนชี้ที่เขาทุกข์ลูกเทวดา การทำดีมีผล จนน่าทึ่ง จัดเป็นหนึ่ง พึ่งแต่ดี นี่เรื่อยไป ในพรรษา นอกพรรษาอย่าวางใจ หากเมื่อใดใจเผลอเรอเจอหลุมพราง อันว่าผู้ขู่ชักดาบ งาบของฟรี มักจะมีดีรูปคมคมคมดาบ จึงสามารถฟาดคนจนราบคาบ แต่มิอาจงาบฝักดาบคาบไว้เอ่ย โพสคำกวนป่วนด่า ว่าให้เขา เห็นแต่เงาเช้าเย็นเป็นประจำ บางบ้านพังคลั่งโพสโลดแทนคำ เกิดหน้าดำทำให้ไม่ดีเลย อนิจจังฟังดูรู้ไม่เที่ยง เป็นแต่เพียงเรื่องทุกข์หาสุขไม่ เกิดแล้วดับ ดับหยุดเกิด สิ้นสุดไป จึงทำให้ไม่เห็นเป็นอนัตตา ทำดีไม่ถึงดี ทำดีเกินดี ทำดีพอดี ทำดีอยากได้ดี ทำดีไม่อยากได้ดี ทำดีอยากให้สิ่งนั้นมันดี นกกระจอกชอกช้ำทำกับปีก อีกทั้งหลีก ปลีกเปลียว เกลียวขนแน่น แม้นจะดิ้นบินหลุดมุดดินแดน แค้นสุดแค้น แผนชั่ว มั่วสร้างกรรม เกาะกระแสแก้ข่าวกล่าวสับสน จนผู้คนบ่นว่าน่าอับอาย จริงหรือเท็จ เกร็ดข่าวกล่าวหลากหลาย สายข่าวขายรายงานด้านหูฟัง มาด้วยกัน นั่นไปไหนด้วยกัน มันสำคัญฉันเพื่อน เหมือนถันโต โชโตงเตงเปร่งใส ใครเห็นโอ โถอุ้มโช โอลูก โดดศาลา อย่าเล่นลิ้น ปริ้นปล้อน ถอนทำผิด คิดสักนิด จิตอยากมากเกินหลง จนหน้านิ้วคิ้วขมวดปวดลืมปลง เดินไม่ตรง หลงกอบโกย โหยมองหา มีผู้ขอก็ให้ไม่เป็นไร แต่ไม่ให้ไล่ส่งคงลำบาก ต้องอดอยากปากท้องร้องจากจาก ข้ามฝั่งฟากจากมาหาขอเอ่ย